ทักทายสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ นี่พามาอยู่หม้องนี้นี่คือพญาไพ อยู่ในเมืองกรุงเทพเอ้า
ชาไทยหวานน้อย
พี่โบจะพาโกมาเที่ยว
กาแฟ
นะ สบายดี ฮะ บ่
มีน้ำมีแล้วครัว
บ่เอา
ผู้ปันมาเนี่ย
อ๋ออยู่ซื้อน้ำไปกิน
ปันบ่
นี่รับถ่ายคลิปอยู่เด้อ
ถ่ายเลยถ่ายเป็น
เอาน้ำอย่างเอาน้ำอย่างเอาเลย
ป้าดอายเป็นสิเลี้ยงว่ะ หน้ามันได้แซ่บ
อันนี้คือบาทเด้อบ่แม่นกีบเด้อ
บาทเนาะ
แม่น
เอาบอชาเขียวลิ้นจี่ หรือเขียวชาเขียวสตรอเบอรี่
เอาตัวที่ถูกกว่าก่อน
โอ้ย บ่อื่นกันจะบ่กี่บาท
<laughs>
ครัวกินกาแฟได้ไหม
เอาชาไทยก็ได้ ได้
กินกาแฟได้
ชาไทยเนาะอ๋อสี่
ให้น้องๆมาสั่งน้องๆจะสั่งกาแฟหรือเปล่า สั่งเลยครัว
สี่สิบห้าบาทนะ
มีเฉาก๊วยด้วยเนี่ย
เอาชาไทยก็ได้สี่สิบห้าบาท
เอาเย็น ไม่ร้อน
หืม
เย็น
โอ้แม่เนาะเนาะฮอต
เอาเย็นเอาเย็นเนาะ
อ่าอันนี้เย็นป่ะน่ะอ๋ออันนี้ก็เย็นพอโอ้ตอนนี้เอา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 เย็นเอา
บ่ปั่นบ่ ปั่นกันนี่ดิ
อืมบ่เอามันแพง เอาเอาอันนี้ซื้อกว่า
เอาชาไทยเย็นด้วย
อ่า วันวันน้อย
น้อยเดี๋ยวผมลองชิมก่อนหวานน้อย
วันนี้อายเป็น ดีใจเด่น มาแล้วก็เซอร์ไพรส์มาเห็นพี่เขา
ชาไทยชิมก่อนนะชาไทยเป็นยังไงบ้าง
อายเป็นซีเรียง แซ่บบ่อย
ก็ ไม่หวาน
อันนี้ก็เอิ้นว่าอย่าง
นี่ชาไทย
ชาไทย
นม ชานม ชานม
ชานม อ๋อ
ชานมชาไทยเดียวกันนะ ครับ
ได้แล้ว
เอ้าบัวอยากถ่ายรูป
ไอ อ่าน้อง อันนี้ของน้องสิ อ๋อไอเลี้ยง
พอลองชิมที่เป็นยังไงบ้างชาไทย
ขอบคุณค่ะขอบใจหลายๆขอบใจเด้อ
ชิมรสชาติหน่อยเป็นไง โอ้โห ไปเดี๋ยวจะเดินทางไปที่
อันนี้ก็อยากให้ อยากให้ อ่าน้องๆแล้วก็หลานๆเห็นว่าเวลารับเครื่องรับของ นำผู้อื่น
อ๋อ
อยากให้รู้ว่าเราต้องเฮ็ดแนวใด
อ
ส่วนหืลายหลานๆอะสอนแล้วสอนอีกสอนแล้วยังบ่ค่อยจะจื่อหั้นน่ะอยากให้เห็น
ม อืมเนาะ
อยากเอาไปนำใช้
อ๋อ
บ่แม่นแต่เราได้อยู่ฝั่งไทย อยู่ฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ เป็นประจำ
ก็คือเวลารับของจากผู้ใหญ่เราต้องขอบคุณยกมือ
โดย
ไป
ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อขอบใจหลายเซอร์ไพรส์ในมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้มาเจอ ไป
บ่บ่ค่อยได้เจอกันเนาะ
อย่านอนดึกหลาย
สองอาทิตย์สามอาทิตย์แหละบ่ได้พ้อกันกับบาวโบคือกัน
โอ้ พอพอกันมีน้องๆถามว่าเอ้า ไอ้โบ ไอ้ตูละมาเล่าบ่ พอนะวะ
ตัวน้องตัวน้อง
เอ้าอายุฝั่งลาวน่ะ
เป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง ลูกครึ่งลาวไทย
ลาวไทย
อ๋อ
แต่ตอนนี้มาอยู่ไทยเขา
มาอยู่ไทยเลย
ไม่ใช่เป็นจำนวนมาก
เป็นจำนวนมากมาอยู่ไทยเป็นจำนวนมาก
<laughs> มาอยู่ไทยเป็นจำนวนมาก <laughs> ก็เลยพูดไทย
เฮ้ยร้านข้าวบ่ เฮ้ยร้านข้าวบ่
อร่อย ชาไทย
จานถ่ายคลิปยังจาน
อันนี้อ้ายเพิ่นเลี้ยงขอบคุณขอบใจหลายๆ
ถ่ายคลิปยัง อย่าเพิ่งขอบคุณขอบใจมาเร็วดีกว่าคุณปอ
มาตรงไหน
นี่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  ใส่ละ ใส่ละ
ฟังได้
ไปดูสิ่งที่ครูอาจจะตะลึง
อ้าย อ้ายจะให้น้องเบิ่งหยัง
<laughs> น้องบางที เอาเนี่ย
พี่โบจะพาน้อง มาตะลึงอันใดอีก
ใช่แหละ โอ้พี่ พี่
ฮะ อีหยังอีหยังโอ้
ตึกใบหยก
อัน
ใบหยก
อันนี้เขาเอารถตุกไปยกเนาะ
แม่น
โอ้ มาเห็นได้ไง
ตึกไอ้ต้องบอกว่าตึกที่หมุนได้
อ๋อ ถึงอย่างเพราะ
ตึกที่
อ๋อติดที่หมุนใดฮะ โอ้หันเดี๋ยวเนาะ อยู่เทิงหันขมุน
แต่ก่อน แต่ก่อนเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนี่
เมื่อก่อนจะเป็นตึกที่สูงที่สุดแต่ตอนนี้ บ่สูงแล้ว
ตอนนี้น่าจะเป็นอันดับสาม
ยัง เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวนี้หันมีตึกที่ว่าสูงกว่านี้อีกเนาะ
คือเพราะประเทศไทยนะมีการพัฒนา
อื
ไปเรื่อยๆมีตึกที่สูงกว่าและจะมีตึกที่สูงกว่าสูงกว่าสูงกว่านะเพราะเป็นการอาจจะบอกว่าทำลายสถิติ
มหันแหละ อ๋อ
เป็นยังไงได้เรียนรู้ประเทศไทย
ตะลึง
อะไร คือการที่ครู
ก็มาเห็นแล้วอึ้ง
การที่ครูออมาเนี่ยเป็นเหมือนทูตวัฒนธรรมนะ ในการเชื่อมโยงระหว่างคนที่เข้าใจในแง่ลบ ให้เห็นถึงวิถีชีวิตของการเดินทางครูสาวลาวที่ประเทศไทย เดินไปไหนก็อิสระเสรี
แม่น
นะ
สะออนเขา เขาแจกไว้เห็นบ่เห็นบ่ตึก
นี่นี่
โอ
ใบห้ยกสกายทาวเวอร์ อันนี้เป็นเขตพญาไทนะท่านผู้ชมครับเป็น พญาไท เป็นรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ที่เชื่อมต่อกับ บี ที เอส นะฮะการเดินทางแสนสะดวกสบายครัว จากคลิปวิดีโอนี้นะครับข้างบนครัวจะได้เห็นรถไฟที่มีความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบหกกิโลเมตร
ป๊าด ร้อยสามสิบหกกิโลเมตร
หนึ่งร้อยสี่สิบหก
ร้อยสี่สิบหกกิโลเมตร ต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมง
ป๊า
ใช้เวลาเดินทางไปสามสิบนาทีจากพญาไทไป
ด
ระบบไฟฟ้าจะไม่เป็นรางนะเป็นไฟฟ้าที่ ด้านบน
โอ้โห
สายไฟด้านบน นู่นเลย
นะ นี่ตามภาษาลาวจะพาไป
มื้อนี้มีคนพาเที่ยวอีกแล้ว
นะ นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งนะข้างมงอีกคลิปหนึ่งนะ
ขยะกิน
เครื่องหนึ่งพี่เครื่องหมดแล้ว
ประโยคตึกประโยคก็คือ เจ้าของเดียวกันนะสองตึกเนี่ยตึกหนึ่งประโยคหนึ่ง
อ่ะ ถามคนนี้
นั้นประโยคสอง
ถามเจ้าบ้าน
อ้ามีใบหยกใบหยกหนึ่งใบหยกสองอีก
ใช่ สร้างก่อนคือประโยคหนึ่ง
โอ้
ที่สร้างทีหลังคือประโยคที่สองเอ้ยประโยคสองก็จะสูงประก่อนที่สูงที่สุด
อ๋อคือประโยคเหมือนกันเหรอ
ใช่ เจ้าของเดียวกัน
อืม อ๋อ
สีสันสวยงามนะ
ต้องบอกว่าเจ้าถิ่น โอ้ข้าก็ฮู้ว่าอายเป็นลูกครึ่งลาวไทย มาอยู่ไทยหลายปี
เป็นจำนวนมาก มาอยู่ไทยเป็นจำนวนมาก
อ๋อมาอยู่ไทยเป็นจำนวนมาก ติดตลกไป
ที่แล้วปาตูเล่าให้ฟังว่าไปอยู่ที่ลาวก็ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็ก
แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงได้เป็นคนไทย
ก็เกิดเลย ก็ มาเรียนที่ไทยตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่ มาเรียนที่ไทยปหนึ่ง จนจบปหกแล้วมาเรียนต่อกศนมสามแล้วก็ทำงานเลย ตั้งแต่นั้นมาก็ทำงานอยู่ไทยเลย
สุดยอดสุดยอด
คือไม่อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นหนึ่งตัวอย่างแนวทาง ของบุคคลที่บอกว่า มีความเป็นลาว มีมีมีเลือดของความเป็นลาว
แต่ก็ยังไม่ลืมบ้านเกิดเมืองนอน
ไม่ลืมนี่คือยังไงนะไม่ลืม สำนึกในบ้านเกิด
ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวเรา จะไปไหนต่อเดี๋ยวจะพาครัวไปขึ้น รถไฟฟ้าความเร็วสูงของเมืองไทยนะ
โอ
รถ้ไฟฟ้าความเร็วสูง
ต้องบอกหน่อยว่า
ไม่ไม่ไม่ถึงกับความเร็วสูงมาก
อย่างนี้อย่างนี้ครับบ่าวตู่ก็คือประเทศไทยอ่ะมีรถไฟฟ้าที่มีความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบหกกิโลเมตร
อ่า อ่า
นะแต่ประเทศไทยก็ไม่เคยพูดว่าเป็นรถไฟความเร็วสูง
ไม่ ใช่แต่ทางลาวเรานี่โอ้โหถ้าร้อยสี่สิบขึ้นไปนี่ก็
อ๋อ
โอ้โห
ถือว่าเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยรถไฟความเร็วลาวจีน
ร้อยยี่สิบก็เร็วแล้ว
อ๋อ
รถไฟความเร็วลาวจริงๆใช้เวลาประมาณถ้าถ้าไปเวียงวังเวียง จากเวียงเอ่อจาก ที่ไหนนะ
เหมือนกัน
เวียงจันทร์ไปวังเวียงนี่ใช้เวลา กี่ชั่วโมง สามถึงไหม
ถ้าสามชั่วโมงก็ต้องดูว่ามันกี่นาทีละชั่วโมง
สามสอง
เออ
ความเร็วอะความเร็วเท่าไหร่ต่อชั่วโมงความเร็ว อันเนี้ยวัดได้เลยสามสิบนาทีแปดสถานี
อืม
จากพญาไทไปไปไปสุวรรณภูมิ
ปานนั้นเพิ่นยังบ่
รถไฟลาวไทยเอ้ยรถไฟลาวจีนก็คือใช้ความเร็วประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เก้าสิบกิโลเมตร
ไม่เขาไม่บอกว่าเป็นความเร็วนะเป็นความเร็วสูง
อ่า ใช่
แต่เนี่ยร้อยสี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงยังบอกว่า ยังไม่บอกว่าความเร็วสูงก็แอร์พอร์ตลิงก์ธรรมดา
อืม
นี่คือ แล้วก็ยังมีสร้าง รถไฟความเร็วสูงยังไม่เสร็จนะตอนนั้นสูงจริงๆสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ป๊า
แต่ยังไม่เสร็จ
ก็กรุงเทพไปโคราชเนาะ
อืม
กรุงเทพโคราชโอ้จะ
อนาคตก็ไปหนองคาย
ไม่ไม่เป็นของค่ายเชื่อมต่อไปยังฝั่งลาวเนี่ย
อ่า
ใช่เราเราจะได้เดินทางสะดวก
สะดวกสบาย
คือคือวันนี้วันนี้ก็คืออยากจะ อยากให้น้องออยได้รู้ว่า ร้อยสี่สิบหกกิโลเมตรเนี่ยคือเร็วกว่าทุกสายนะประเทศไทยหรือสายสีแดงเท่าไหร่สี่สิบห้า ร้อยยี่สิบสายสีแดง นะ
ให้ไอเว้าให้ไอเว้าหน่อยนึงแล้วค่ะให้พี่โบเว้าแล้วก็
นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่อยากให้ครูอ้อยเรียนรู้เนาะ
ใช่ใช่
ได้เรียนรู้แล้วก็ไปเล่าสู่น้องๆที่ประเทศลาวเราฟังว่าคนไทยประเทศไทยเขาไม่เน้นโฆษณา เขาไม่เน้นเรื่องว่าเฮ้ยประเทศไทยมีนู่นมีนี่มีนั่นมีนะ ทั้งที่เขามี เพราะฉะนั้นการเรียนรู้วันนี้ครูออก็ได้มาพิสูจน์จะพาไปพิสูจน์ครั้งแรกของชีวิตครูออ นะฮะส่วนตัวของเราอ่ะบ่าวบ่าวโบกับบ่าวตู่นะได้ไปเห็นหลายอย่างนะอยากจะนำเสนอทางสายตาของคนลาวเฮ้าเนาะ นะอย่าทะเลาะกันเนี่ย
อ่า
นะอย่าทะเลาะกันเนี่ยก็คือเราเราเรา
ไม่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 ต้องดราม่ากัน
อืมเราเราจะ เรียนรู้เราจะได้เห็น ผ่านช่องครูออในฐานะที่พวกเรามีผู้ติดตามนะฮะสิ่งหนึ่งที่พวกเราสร้างความเข้าใจนั่นคือสิ่งที่พวกเราอยากจะทำให้ได้เข้าใจ นะฮะประเทศไทยมีรถไฟ Airport Link นะฮะ ครูออจะได้สัมผัสและครูออจะได้เล่าเรื่องนี้ให้นักเรียนฟังเชื่อได้ว่ามีนักเรียนที่ติดตามช่องครูออ และจะได้เห็นสถานที่ที่ครูออได้ไป
นะใช่ คิดว่าน้องๆโตขึ้นก็อยากจะมาที่นี่
อืม
มาเที่ยวเมืองไทยเนาะอยากมาทำงาน
อ่ะแต่บางคนเขาไม่กล้ามาเนี่ย
แต่ว่า ใช่ใช่แต่ว่า อนาคตก็น่าจะได้มา
ก็คืออนาคตอาจจะไม่ได้มาเพราะว่าไม่มีคนพามาและไม่รู้ว่ามันมีจริงไหมและมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อาจจะเบิกทาง
เป็น อ่าเป็นเป็นเสนอนำนำเสนอเรื่องราว ของที่นี่เนาะของเมืองไทย
ของเมืองไทยเบิกทางเบิกทางในการในการต่อยอดของน้องๆที่จะเดินทางมาประเทศไทยมีเงิน หนึ่งพัน บาทก็นั่งรถทัวร์มาห้าร้อยก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป นะฮะ
อนาคตยิ่งมาเที่ยวง่ายเลยเพราะไม่มีรถไฟความเร็วสูงจากหนองคายมา
อืม อ่ะ
ถึงกรุงเทพเลย
ก็อยากจะฝากพวกไว้นะครับไม่รู้ให้ถามคนไทยเขานี่ใจดีนะครับนี่ก็ ตามภาษาบาวลาแล้วก็บาวโวโซล่าเสียแคนลาวก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งแนวทางในการนำเสนอนะฮะฝากไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะท่านใดที่ชื่นชอบในการนำเสนอของครูออก็ฝากให้ครูออ นำเสนอแล้วก็ฝากคล้ายๆกันนะครูออเนาะ
ก็ขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะ อ่า พี่โบกับ บ่าวตู
ตามภาษาลาว
ตามภาษาบ่าวลาวเนาะอ่าฝากกดติดตามช่องของ Kru orlada กะช่องของ บ่าวตู
ครับ
ตามภาษาบ่าวลาว เนาะ แล้วก็ช่องของอ่าพี่โบชื่อช่อง
บ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวไปน้องครับ
บ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบใจทางสองหนุ่มแล้วก็ขอบคุณขอบใจคนไทยประเทศไทยที่มีสิ่งดีๆงามๆแบบนี้ ให้เรามาเที่ยวชมให้มาเรียนรู้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดีพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
พร้อมหรือยังไปกันเลยพร้อมยังพร้อมหรือยัง
งามอีหลีคุณสองสั้นสามสั้น